ถ้าแฟนมีมือที่สามอยากทาให้ทุกอย่างมันบานปลายเป็นมากกว่าเดิมแต่คุณต้องทําให้สถานการณ์ทุกอย่างเข้าข้างคุณทั้งหมดและคุณต้องทําให้มือที่สามเป็นวัตถุดิบสําคัญที่ทําให้คุณดูสวยมากขึ้นเพราะในหลายความสัมพันธ์คือมือที่สามมันจะทําให้คุณดูแย่ลงโดยใช้อารมณ์ลบๆของคนเป็นหลวงใช้คําพูดลบๆของคนเป็นหลวงเพื่อให้คนเป็นหลวงทําลายตัวเองครับคนในขณะที่คนเป็นหลวงเวลาโพสประจานก็เราก็จะรู้สึกกันนะครับว่า เห็นไหมเจ็พูดปอาจา์มันเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องอับอายขายขี้หน้าประชาชีในขณะเดียวกันครับในขณะที่คนเป็นหลวงภาคภูมิใจแต่เปล่าเลยครับคนสังคมบริบทที่เขาเห็นทั้งหมดเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็มักจะคิดว่าเอ้ยชาวบ้านมันต้องเข้าข้างเราเพราะชันเป็นหลวงเปล่าชาวบ้านที่ดูเรื่องของคุณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาเรื่องของคุณไปนินทาต่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดีใจที่คุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้ เอาจิวิยาทั้งหมดเลยในการทําให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณอันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับผู้ชมว่าคุณเอาตําแหน่งนี้ดีกว่ามั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณเอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายผู้ชมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นจิวิยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมี6เรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของ,ของเขายุยงกับถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งใน6ปัจจัยที่ทําให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ย5 5 9 0บบาทครับ สองครับอยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอหย่าเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่าการยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับ แต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทลละเลาะเบาแวงบนน่นกนดาต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์ครับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งรักก็เดี๋ยวนี้ประมาณ3 0 0พชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่1 0,000อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ และถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูลองเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดีเดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ๊ะกลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูความมีโบนัสครับหกพันเก้าร้อยบาทครับ, 6, บ,รบเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับ โบนัสฟรีครับหกพันครับหนึ่งครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับหรือลิงก์ที่บังบุด,ด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเคว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สําเร็จ2ครับครูคมวางแผนเฉพาะเคสครูคมวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทํายังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทํายังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทําบึ้งทาตึงเนี่ยคุณทํายังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคําแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทาให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหมสามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้นครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสำ เรดครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดคูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่โพสต์นี้เห็นไหมครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับคููคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700เคสครับกลับมารีวิวให้ครูผมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะนี่อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกัพาอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ ต้องเป็นคูก่กรณีของคุณเท่านั้นคับ